ถ้าหากจะไม่พูดถึงอนิเมะเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับกับอนิเมะเรื่องจันทรานำพาสู่ต่างโลกที่ได้ออกโปสเตอร์และตัวอย่างใหม่ของซีซั่น2เมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนนะครับอนิเมะเขาบอกว่าจะเริ่มฉายในเดือนมกราคมปี 2024 โดยจะเป็นการฉายต่อเนื่อง 2 ฤดู มีประมาณ 24 ตอนแบ่งเป็น 2 part นะครับและถ้าหากใครอยากไปรับชมตัวอย่างเนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมใน description ผมได้เลยผมจะแปะเอาไว้อนิเมะมาจากไลท์โนเวลแนวแฟนตาซีต่างโลกและยังเป็นแนวผจญภัยอีกด้วย โดยเรื่องย่อเนี่ยก็จะเริ่มจากมาโคโตะคุงหนุ่มมัธยมปลายถูกอัญเชิญโดยเทพสึคุโยมิไปยังอีกโลกหนึ่งในฐานะผู้กล้าแต่เทพธิดาที่รับช่วงดูแลเขาเนี่ยเกิดความไม่พอใจในหน้าตาของเขาและมองว่าเขาเนี่ยอัปลักษณ์นะครับจึงสาปส่งให้เขาไปอยู่กับพวกอมนุษย์และมอนสเตอร์ที่สุดขอบโลกก็เรียกได้ว่าการผจญภัยจะไปปราบจอมมารเนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับและได้เริ่มออกผจญภัย จากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีพลังพิเศษอีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าพลังของเขาเนี่ยมีมหาศาลเป็นอย่างมากเลย ถึงหน้าตาและตัวของเขาเนี่ยจะไม่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้ แต่พลังของเขาเนี่ยโคตรจะแท้ทรูและจะขี้โกงเป็นอย่างมากเลยนึกว่าเทพทูนะครับก็เรียกได้ว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผมก็ขอบอกเลยว่าในมังงะเนี่ยจริงๆเนื้อหามันเยอะกว่านี้นะครับแต่อนิเมะเนี่ยเขาตัดออกโคตรเยอะเลยทุกคนตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ไปต่อแล้วแต่อนิเมะก็ได้ไปต่อ แต่ผมก็เรียกได้ว่าอัปเดตข่าวสารช้าพอสมควรนะเพราะมันออกมาตั้ง 3 สัปดาห์แล้วแต่ผมเพิ่งจะมาประกาศ ผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับที่ผมไม่ได้มาทำคลิปนี้ เพราะว่าผมเนี่ยเห็นว่ายังไม่มีช่องไหนทำนะครับว่ามันจะมาตอนไหน ผมก็เลยมาทำให้ทุกคนเนี่ยกระจ่างว่ามันจะมาในปี 2024 ในเดือนมกราคมหรือต้นปีหน้านะครับก็เรียกได้ว่ารอกันอีกไม่นานนะครับ ส่วนใครเนี่ยอยากเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันขยี้ไลค์ขยี้ subscribe เพราะว่าถ้าคุณไม่ขยี้ผมจะขยี้หน้า